โอ้อยู่มา10 กว่าปีประเทศไทย
เรากระเป๋า
เนี่ย
ช่วยวัดอะ
ช่วยวัด
นมัสการหลวงพ่อ
มากราบหลวงพ่อกราบหลวงพ่อก่อน
อันนี้
ก็กราบ
ใช่
หนูอยู่เกาะสมุย
อันนี้พูดไทยเก่ง
หลวงพ่อทำแล้ว
ชูเอมี่ชู
เอมี่เอมี่เอมี่นั่งรอง
ชื่อเอมี่เป็นนักร้องเหรอ
เอมี่นักร้อง
ฮะ
โอ้ยพูดไทยชัดเลยไปอยู่ประเทศไทย
เอมี่ไปอยู่ตรงไหนประเทศไทย
ไปทำอะไรอยู่เมืองไทยทำอะไร
ขายเสื้อผ้าอยู่ในครัว
ทำแม่ครัว
อยู่แถว
ร้านอาหาร
อยู่ร้านอาหาร
อยู่โชวิงอยู่เกาะสมุย
อะไรไปอยู่เกาะสมุยอันนี้อยู่ไหนเนี่ย
ไปเก็บมะพร้าวไปเก็บมะพร้าว
ประตูน้ำ
เก็บมะพร้าวใช่
แม่พันหนึ่ง
1,000 1,000 บาท
เอาไปที่ตะเภาอยู่
1,000 บาทไม่ใช่พันจาน
ขอบคุณค่ะแม่
แม่โชคดีแม่สวยนะ
สวยไหม
สวย
คุยกัน
1,000 บาทไม่ใช่พันจาน
แม่สวยมากแม่ใจดีให้ปีด้วย
นี่เอมี่
น่ารักมาก
อยู่ประตูน้ำขาย
เอมี่
จำได้
อ้าวเฮ้ยมาเลยเนี่ยมาเยอะมาเลยอย่ามาเยอะเลย
ลิลลี่เนี่ยนี่ลิลลี่
ลิลลี่
เอมี่ลิลลี่เอาเต่าเยอะเลยเว้ย
มาเยอะเลยทีเดียว